ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมดรธนพัฒน์มั่นคงผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจวันนี้ผมจะขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมห้องเรียนอาชีพสำหรับพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานอาชีวะและอุดมศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในโครงการนี้นะครับมีจุดเริ่มต้นของโครงการก็คือเราจัดขึ้นนะครับเพื่อบริการวิชาการของวิทยาลัยของเราสู่ชุมชนนะครับข้อที่สองคือการนำนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดนะครับในการเพิ่มผู้เรียนสายอาชีวศึกษานะครับข้อที่สามคือเกิดจากความร่วมมือของเครือข่ายนะครับความคิดเห็นร่วมกันในการที่จะพัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับและข้อที่สี่คือได้รับความกรุณาจากผู้ทรงคุณวุฒิในการพัฒนารูปแบบให้กับพวกเราได้อย่างชัดเจนนะครับจึงเป็นที่มาในการดำเนินการโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็จะมีข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อตอบสนองนโยบาย ส่งเสริมห้องเรียนสายอาชีพนะครับให้กับโรงเรียนนะครับในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับเป็นนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดและข้อที่สองนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับได้มีความรู้ความเข้าใจที่สำคัญคือมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนสายอาชีวศึกษาครับ หลังจากนั้นนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่สามคือเพื่อบูรณาการการจัดการเรียนการสอนครับในการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับกับโรงเรียนของ คู่พัฒนาที่เราจัดขึ้นส่วนข้อที่สี่เป็นการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานอาชีวะและอุดมศึกษานะครับให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ สำหรับโรงเรียนที่ดำเนินการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งเรามีการดำเนินโครงการมาแล้วนะครับมากกว่า หก ปีนะครับปีนี้นะครับมีโรงเรียนดำเนินการร่วมกับเราก็คือ หก โรงเรียน หนึ่ง มหาวิทยาลัยนะครับโรงเรียนที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเอ่ยนามชื่อโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านแม่โจ้โรงเรียนที่สองโรงเรียนบ้านล่มหลวงโรงเรียนที่สามคือโรงเรียนบ้านสันขยอมโรงเรียนที่สี่คือโรงเรียนบ้านเมืองกืดโรงเรียนที่ห้าโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยโรงเรียนที่หกโรงเรียนน้ำเปิงวิทยานะครับอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่ดำเนินการร่วมกับพวกเราในการทำหลักสูตรเชื่อมโยงการศึกษาในระดับอาชีวศึกษาเชื่อมโยงไปยังระดับอุดมศึกษาก็คือ วิทยาลัยพลังงานทดแทนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับในความสำเร็จที่ผ่านมาครับเรามีโมเดลในการดำเนินโครงการนะครับเราใช้ชื่อว่าพายัพโมเดลนะครับ P A Y A P นะครับพายัพโมเดลถือว่าเป็นโมเดลที่เราประสบความสำเร็จจากการดำเนินโครงการนี้ครับประกอบไปด้วย P ตัวที่หนึ่งก็คือพร้อมนะครับพร้อม พร้อมคือการเตรียมความพร้อมนะครับกับโรงเรียนต่างๆ ขั้นตอนนี้ครับผมเองดำเนินโครงการนะครับโดยการออกไปสำรวจความพร้อมนะครับแล้วก็มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินโครงการนะครับให้กับโรงเรียนต่างๆยังรวมไปถึงการเดินทางไปยังโรงเรียนคู่พัฒนาต่างๆเพื่อไปเยี่ยมชมนะครับ ตัวที่สองครับเราใช้ชื่อนะครับตัว A ก็คือ attitude นะครับเป็นการสร้างทัศนคติที่ดีพอเรามีโรงเรียนที่เราคิดว่าเราจะจับคู่พัฒนาแล้วนะครับเราก็ร่วมกันสร้างทัศนคติที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมผู้บริหารประชุมครู หัวหน้าฝ่ายวิชาการของโรงเรียนต่างๆนะครับเพื่อให้มีทัศนคติร่วมกันว่าเราจะดำเนินโครงการร่วมกันนะครับเนาะ ขั้นตอนที่สามครับ เป็นขั้นตอนของตัว Y ก็คือ yes I can do ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญครับถ้าเราไม่สร้าง ความรับรู้นะครับให้กับผู้บริหารและครูโรงเรียนต่างๆว่าเราทำโครงการนี้แล้วประสบความสำเร็จได้นะครับโครงการก็ไม่สามารถเดินต่อไปได้จึงเป็นขั้นตอนของการที่เราจะสร้างนะครับให้ครูทุกคนเนี่ย มีเป้าหมายร่วมกันว่าเราทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้นะครับตัวที่สี่ครับก็คือตัว P practice ก็คือการปฏิบัติขั้นตอนนี้ครับก็นำแผนที่เราได้วางแผนร่วมกับครู นะครับจัดการเรียนรู้ร่วมกันวางแผนรายสัปดาห์เรียบร้อยมาสู่ขั้นตอนของการสอน ในระดับขั้นขั้นพื้นฐานเราก็จะส่งครูลงไปสอนตามโรงเรียนต่างๆนะครับให้ครบตามหลักสูตรอาชีวศึกษาของเรานะครับในรูปแบบของวิชาชีพระยะสั้นนะครับจัดเป็นรูปแบบของวิชาชีพระยะสั้นตามหน่วยงานของตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานั่นเองนะครับ ส่วนในระดับอุดมศึกษาของอาชีวะเราก็ส่งเด็กของเราไปเรียนที่วิทยาลัยพลังงานทดแทนในรูปแบบของเครดิตแบงค์นะครับเก็บสะสมหน่วยกิตหลังจากเด็กจบปวสแล้วก็สามารถไปเรียนต่อที่วิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้โดยนำผลการเรียนที่ได้ตรงนี้ไปเทียบโอนได้เลยส่วนการศึกษาขั้นพื้นฐานก็นำผลการเรียนตรงนั้นมาเทียบโอนเรียนต่อที่พายัพเทคโนได้นะครับตัวสุดท้ายครับก็คือตัว attempt ตัวพยายามความพยายามนะครับ ตัว A ตัวสุดท้ายความพยายามของเราก็คือว่า ในแต่ละปีในแต่ละภาคเรียนเราจะมีการสรุปบทเรียนร่วมกันเพื่อพัฒนาโครงการนะครับในระหว่างการจัดการเรียนการสอนเรามีการออกไปนิเทศเรารับฟังข้อเสนอแนะของคุณครูเรารับฟังข้อเสนอแนะของนักเรียนว่าเรียนแล้วได้ผลจริงไหมเราเลยนำผลตรงนั้นเข้ามาสู่ความพยายามในการสรุปโครงการสะท้อนปัญหาร่วมกันนี่คือพายัพโมเดลเป้าหมายสู่ความสำเร็จนะครับ
สวัสดีครับผมนายอารามสารจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองกื้ด วันนี้จะได้นำเสนอเกี่ยวกับหลักสูตรเชื่อมโยงนะครับ โรงเรียนบ้านเมืองกืดเราเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ จัดการเรียนการสอนใน การศึกษาภาคบังคับ เหมือนกับโรงเรียนทั่วไปนะครับแต่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีวัตถุประสงค์เน้นย้ำในเรื่องของทักษะอาชีพและทักษะชีวิตจึงเป็นที่มาของหลักสูตรเชื่อมโยงในครั้งนี้นะครับ ในหลักสูตรเชื่อมโยงนี้โรงเรียนบ้านเมืองกื้ดได้พัฒนาหลักสูตรออกมาเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ โดยเอาอาชีพในชุมชนนะครับ ทุกอย่างที่ที่ประกอบอาชีพอยู่ในนี้เนี่ยมาเป็นเนื้อหาสาระในการนำเสนอจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนซึ่ง เหตุผลที่นำอาชีพในชุมชนนั้นเข้ามาเป็นรายวิชาเพิ่มเติมก็เนื่องจากว่าเราได้รับ การ ความเห็นนะครับจากกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนเนี่ยบอกว่า อยากจะให้นำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนะครับที่เป็นของดีของคนเมืองกื้ดเนี่ยสอนให้กับลูกๆนักเรียนเยาวชนของคนบ้านเมืองกื้ดให้รู้จักรักและหวงแหนในท้องถิ่นนะครับในอนาคตเติบใหญ่ขึ้นไปได้อาจจะได้เป็น ผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการในชุมชนนะครับจะกลายเป็นผู้ที่รักษาสภาพแวดล้อมรักษาทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนได้นะครับซึ่งในหลักสูตรเชื่อมโยงนี้นะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเราได้รับความอนุเคราะห์จาก วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจเชียงใหม่นะครับหรือที่เรารู้จักกันในในนาม วิทยาลัยหาปลานะครับเพราะเป็นคอนเซปต์อย่างนั้นเนาะเขามาทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดนะครับโดยนำเอารายวิชาที่เกี่ยวข้องกับงานอาชีพเช่นวิชาการโรงแรมนะครับแล้วก็วิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาเข้ามาสอนในโรงเรียนประโยชน์ที่ได้จากตรงนี้ก็คือว่า วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งเลยนะครับการที่เราทำแบบนี้เนี่ย เราก็จะได้ ให้ผู้เรียนนั้นได้เครดิตแบงก์เกี่ยวกับหน่วยกิตการเรียนของพายัพ แล้วนักเรียนที่จบม สาม จากเราสามารถเรียนต่อในระดับอาชีวศึกษาทั่วประเทศโดยนำหน่วยกิตเหล่านี้ไปต่อยอดได้นะครับไปบวกในหน่วยกิตในการเรียนในระดับสูงขึ้นได้นะครับประเด็นที่สองก็คือว่า นักเรียนของเราสามารถที่จะเข้าเรียนสายสามัญนะครับโดยที่ตามปกติเหมือนเด็กๆทั่วๆไปเราไม่ได้ทิ้งนะครับแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการทำอาชีพอีกต่างหากนะครับซึ่งซึ่งเป็นเทรนด์ที่ที่แต่ละโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่รู้สึกว่าจะ ขยับขยายกันนะครับประเด็นที่สามนะครับสำหรับนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของเราแล้วเนี่ย ไม่มีความ สามารถที่จะเรียนต่อด้วยเหตุปัจจัยใดๆก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดแห่งนี้ไปประกอบอาชีพในชุมชนได้ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากสถานประกอบการนะครับจากผู้ เจ้าของกิจการต่างๆรับเข้าทำงานเนื่องจากว่าผ่านผ่านการฝึกงานผ่านการเรียนรู้ในด้านทักษะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาชีพในชุมชนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดเช่นปางช้างของผู้ใหญ่บ้านก็รับนะครับร้านกาแฟ จังเกิลก็รับเหล่านี้จะเป็นสถานที่รองรับการทำงานของของนักเรียนที่จบม สาม ไปโดยที่ไม่สามารถจะไปเรียนต่อได้นะครับ ส่วนการวัดและประเมินผลของหลักสูตรเชื่อมโยงนี้เราก็วัดประเมินผลตามระเบียบ วัดผลทุกประการนะครับเพราะว่าเป็นรายวิชาเพิ่มเติมอีกทั้งยังสามารถที่จะเก็บหน่วยกิตเนี่ยไปเรียนต่อในระดับอาชีวศึกษาได้ ความปรารถนาสูงสุดของโรงเรียนบ้านเมืองกืดนะครับในในความหมายของผมนะผม ต้องการที่จะให้โรงเรียนบ้านเมืองกืดนี้เป็นศูนย์รวม ศูนย์กลางการเรียนรู้เรื่องอาชีพของชุมชนนะครับในอนาคตเนี่ยคนในชุมชนสามารถเข้ามาใช้เข้ามาศึกษาใช้เป็นแหล่งข้อมูลในการเรียนรู้เรื่องอาชีพได้นะครับว่าทวนทวนอดีตนะครับ ทำปัจจุบันแล้วก็ ตั้งค่าเป้าหมายในอนาคตเรื่องการประกอบอาชีพของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีตรงนี้จะเป็นความคาดหวังว่าเราจะทำให้เกิดขึ้นให้ได้ในอนาคตภายในภายใน สองถึงสาม ปีที่ที่ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักๆทั้งหมดของหลักสูตรเชื่อมโยงส่วนการดำเนินงานต่างๆนั้นเดี๋ยวจะมีการนำเสนอในคราวถัดไปครับขอบคุณครับ
ครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับส่วนงานวิชาการโดยฝ่ายงานแผนงานและความร่วมมือนะครับก็สรุปผลความสำเร็จของโครงการเราดำเนินการดังนี้นะครับ ใน ทั้งหมดนะครับเราดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาจนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จนะครับอยู่ที่ เก้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในแต่ละปีก็จะมีจำนวนผู้สำเร็จนะครับแล้วก็จำนวนคนที่ผ่านเกณฑ์การศึกษานะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างก็คือ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับปีล่าสุดเนี่ยมีนักเรียนเรียนทั้งหมดนะครับอยู่ทั้งหมดเจ็ดสถานศึกษาครับจำนวนผู้เรียน สองร้อยเก้าสิบหก คนนะครับผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สองร้อยหกสิบเจ็ด คน รวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ที่เข้าเรียนโครงการของเราทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คนครับ ผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คนรวมเป็นคิดเป็นนะครับ เก้าสิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้าย ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ศึกษาธิการภาค สิบห้า ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยวิทยาลัยพลังงานทดแทน โรงเรียนคู่พัฒนาทั้งหมด หก โรงเรียน ที่ผ่านมาเป็นการจัดการศึกษาในรูปแบบเชื่อมโยงเป็นการจัดการศึกษาที่มีความยั่งยืน และเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียนต่างๆ วิทยาลัยของเราจะดำเนินโครงการนี้ให้ มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ
เพียงแค่เปลี่ยนความคิดชีวิต เปลี่ยนไปทำได้ดังที่ฝัน ได้ทำและได้คิด ชีวิตที่เป็นของฉัน แตกต่างสร้างสรรค์มีฝันที่ใฝ่เหมือนเทียนส่องใจให้เดินต่อไปไม่หยุดยั้ง